สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Bayan Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ พาคุณหลานมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ วันนี้ดูนางจะเชื่อฟังทุกอย่างเลยนะคะ หลังจากที่ได้ประสบการณ์เมื่อวานเนาะเอาจักรยานมานะคะ ทำให้เหนื่อยมากวันนี้สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไอ้ใช่ไหมอ่ะเริ่มสตาร์ทเลย วิ่งไล่ตามนางไปนะคะ ทุกคน กล้องสั่นยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ เอาวิ่งเหยาะๆเรื่อยๆเลย เอาวิ่งไปเลย วิ่งเหยาะๆยกเยกยกเยกไปแบบนี้
จะขาจะหักนะ
<laughs> อะไร มันแค่คือการเริ่มต้น อ่ะน้องวิ่งเลยเว้ยอย่าหยุดนะ เร็วๆ <laughs> นางบอกว่าขาจะหักแล้ว ด้วยความที่แบบว่า ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ กินแล้วก็นอนตั้งแต่ช่วงโควิดอะค่ะทุกคน เอา come on เธออย่ายอมแพ้สิ เห็นไหม เนี่ยพาเด็กน้อยมาออกกำลังกายก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน <laughs> วิ่งไปหยุดไป เอาเร็วๆ วิ่งมา เร็วๆอ่ะรอวิ่ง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  วิ่งไปเลยนำหน้าไปเลย นำหน้าไปเลย ไปค่ะ เย้วิ่งตามน้อง น้องวิ่งไปเลย นางจะทิ้งป้าแล้ววันเนี้ย
จะกุ้งมาแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วว่าจะปวดท้องถ้าเกิดน้องดื่มน้ำเยอะ แค่จิบก็พอ ไป
ทางกลาง
เราวิ่งไปเหมือนเมื่อวานนะเนาะแล้วก็เราก็กลับเนาะโอเคไหมเดี๋ยวน้องต้องกลับมาเรียนอีกเร็วๆ ทางมันเลอะอะ ทุกคน ดูทางนะ <laughs> มันก็จะมีน้ำหน่อยนะ ฝนตกค่ะ เอามาเร็ว เอา มัวแต่ลีลา เอามาลงทางนี้ก็ได้นี่มาเลยข้ามมานี่เลย วิ่งมา วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง บ้านหลังนี้สวยเนาะทุกคนนี่เห็นไหม เป็นบ้านทรงโมเดิร์นค่ะมาเร็ว เอาเร็วๆดิยังไม่ทันวิ่งถึงไหนเลย ไปเราวิ่งให้ถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับ ไปยืนเล่นตรงโน้นสักแป๊บหนึ่งมาเร็ว ไปค่ะทุกคนวิ่งต่อ เดี๋ยวตอนขากลับเรามาดูน้ำตรงนี้เนาะ โอเคไหม ไปน้องวิ่งเลยวิ่งนำหน้าไปเลย เย่เย่เย่วิ่งเร็ว
แม่เลย
อะไร
ไปดูน้ำต่อไป
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอ โอ๊ย อะไรของเธอ
ขอดูน้ำหน่อย
เดี๋ยวค่อยดื่มค่ะยังเหนื่อยอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงให้หยุดแป๊บนึงก่อนให้หลานหยุดพักก่อนนะคะ นี่เมื่อวานน่ะคลิปที่3เนาะ ยันมาถ่าย วิดีโอตรงนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะตรงนี้จะเป็นน้ำ
บายัน บายันมึง บายัน
ที่เชื่อมต่อมาจากนาเมื่อวานนะคะ
บายัน
จ๋า
มึงว่าไม่หลุกเท่านี้มันนี้ไม่หลุกแล้ว
เมื่อวานฝนวันนี้ฝนมันตกไง หมาฝนมันตกมันก็เลย ทำให้น้ำเยอะ ตรงนี้นะเล่นไม่ได้นะจ๊ะน้ำเนี่ย แลดูว่าจะมีปลิงนะคะทุกคน กลัวปลิง <laughs> นี่ค่ะมันจะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะปะ พักเสร็จแล้ววิ่งต่อค่ะเอามาขวดน้ำถือให้ เอาวิ่งค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
ไป
ยกแยกยกแยกเร็วๆวิ่งสิวิ่งสิอย่าเดิน
ยกเยกยกเยก
ต้องฝึกให้นางวันละนิดละหน่อย
วิ่งเท่านี้เหรอ วิ่งเท่านี้เหรอ
วิ่งไปค่ะ
วิ่งเร็วแต่เนี่ย อย่าวิ่งเร็ว
<laughs> เอาวิ่งไปเขาให้วิ่งนำไปก่อนเลย ให้นำหน้าไปก่อนเลยวิ่งตาม <laughs> สงสารนางเมื่อวาน
อะไรอะ
<laughs> นางกลับไปแล้วก็ต้องอาบน้ำไปเรียนหนังสือต่อ เอามัวแต่หยุดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ฝนตกเร็วๆ นี่สวนยาง ที่พามาดูเมื่อวานเนาะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะมีทั้งสวนปาล์ม แล้วก็สวนยางพารานะคะ เอาวิ่งไปค่ะคนเก่ง หันหน้ามาโบกให้โบกมือให้กล้องหน่อยเลยไปก่อน เลยตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวล้ม อ่ะวิ่ง ดูน้ำด้วยดูน้ำด้วย อ่ะโอเค วิ่งค่ะ ต่อไปเร็วเร็วเร็ว มามามา วิ่งมา มาเร็วสิ